สปอยวันพีซตอนที่ 1115 ตอนเศษของทวีป ตอนนี้เราจะได้รู้ถึงความลับของ100 ปีที่ว่างเปล่าและเรื่องราวของจอยบอย รวมถึง 5 ผู้เฒ่าเริ่มปล่อย ulti กันแล้ว เอาล่ะฮะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกับ Oh See This Studio ช่องของคนรักหนัง การ์ตูน อนิเมะ และ comic เริ่มตอนมาเราจะอยู่กันที่วาโนะคุนิ เราจะได้เห็นผู้คนที่กำลังฟัง ข้อความของเวก้าพังผ่าน หอยทากสื่อสาร และเราจะได้เห็นโมโมโนสุเกะ คินเอมอน โอทามะ และชิโนบุกำลังร่วมกันกินดังโงะอยู่ และดูเหมือนว่าหอยทากที่พวกโมโมะกำลังฟัง จะเป็นหอยทากของโอโรจิ ซึ่งคินเอมอนเป็นคนพบเจอมันที่ปราสาท และโมโมะก็ตกใจว่าไม่น่าเชื่อเลย เราสามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้ และโมโมะก็ยังพูดขึ้นมาอีกว่า แล้วจอยบอยนี่เป็นโจรสลัดเหรอ เช่นเดียวกับลูฟี่ใช่ไหม คินเอมอนจึงถาม ท่านโมโมะท่านรู้จักชื่อนั้นหรือขอรับ และภาพก็ได้ตัดมาที่เรือจำ G4 ของกองทัพเรือ ฐานบัญชาการ เราจะได้เห็นกลุ่มโจรสลัดของเดมาโรแบล็ก และพรรคพวกของเขา ที่เคยปลอมตัวเป็นพวกของลูฟี่หรือกลุ่มหมวกฟางนั่นเอง แต่ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดกำลังแต่งตัวเป็นกลุ่มโจรสลัดของ กลุ่มโจรสลัดคิด ไอ้พวกนี้นี่มันไม่ใช่วันพีซอะผมว่ามันคือวันเพี้ยนแน่ๆเลย วันเพี้ยนชัดๆ ใช่ไหมเพื่อนๆ และไอ้พวกนี้ก็ได้ดักฟังข้อความของเวก้าพังเช่นเดียวกัน ไอ้เจ้าคิลเลอร์ตัวปลอมที่เคยปลอมเป็นซันจิ พูดขึ้นว่า ไอ้จอยบอยน่ะ มันเก่งกว่ากัปตันเรือของเราเลยอย่างนั้นเหรอ คุณคิดยังไงบ้างกัปตันคิด และฮิตตัวปลอม ซึ่งก่อนหน้าเขาได้แปลงร่างเป็นโซโลตัวปลอม พูดว่าดูกัปตันเราใจกว้างขนาดไหน และไอ้คิดตัวปลอมเนี่ย ที่เป็นลูฟี่ตัวปลอมก่อนหน้านี้ ก็ได้ขิงเบาๆว่าจอยบอยนั่นเหรอ อ่อนแอกว่าฉันอย่างเห็นได้ชัด ไอ้พวกวันเพี้ยน ส่วนไอ้พวกลูกเรือของมันก็พูดขึ้นว่า ใช่เลยครับท่าน ใช่เลยครับท่าน มึงยังจะเลียมันอีก คิดอะไรนี่มันคิดสั้นชัดๆ และการออกอากาศของเวก้าพังนั้นก็ได้ดำเนินต่อไป เวก้าพังเพื่ออธิบายว่าทำไมจอยบอยถึงถูกเรียกว่าโจรสลัด ก่อนอื่นนั้นฉันต้องพูดถึงช่วงเวลาที่ว่างเปล่า ฉันได้อ่านโพเนกีฟเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้น แต่โพเนกีฟเป็นบันทึกของการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ ที่ต่อสู้กันในช่วงเวลาแห่งความว่างเปล่า และศัตรูของจอยบอยนั้นก็คือ กองทัพพันธมิตรที่ก่อตั้งรัฐบาลโลกคนปัจจุบัน และเราจะได้เห็นว่าลูฟี่ดอรี่และโบกี้ยังคงวิ่งหนีจากวอลคิลี่อยู่ และจะได้เห็นปฏิกิริยาของวาคิลี่ที่ตะโกนขึ้นมาว่าเจ้าเวก้าพังแก จากข้อความที่เวก้าพังพูดขึ้นมาเมื่อกี้ และภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องทดลอง เราจะได้เห็นว่าเซนต์มาร์คมาคัสนั้นกำลังเดินผ่านทางเดินพร้อมกับใช้ฮาคิราชันในขณะเวลาเขาเดิน หลังจากที่เขาเดินผ่านหอยทากจำนวนมากนั้น ก็ได้หมดสติลงไป ส่วนหน้าของเขานั้นดูแล้วจะแย่พอสมควรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เวก้าพังนั้นยังได้อธิบายต่อว่า ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือศัตรูของจอยบอยก็คือกองทัพพันธมิตรของ 20 อาณาจักร ที่ต่อมาได้กลายเป็นรัฐบาลโลกในปัจจุบันนั่นเอง หรือจะให้พูดอีกนัยหนึ่งจอยบอยและกลุ่มของเขาแข็งแกร่งมาก จนจำเป็นต้องมีกองกำลังดังกล่าวเพื่อต่อสู้กับเขา และในขณะที่เวก้าพังพูด เราจะได้เห็นเงาของจอยบอย ซึ่งจะเป็นรูปแบบพลังเช่นเดียวกับลูฟี่คือผลนิกะ พลังเกียร์5ของลูฟี่นั่นเอง ที่กำลังเข้าต่อสู้กับพระราชาหลายองค์ ซึ่งในรูปเราจะเห็นแค่เงานะครับ เวก้าพังพูดต่อเนื่องจากฉันไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่จุดชนวนในการต่อสู้ครั้งนั้น ฉันจะอธิบายว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน2ประเภท และทั้งสองฝ่ายไม่อาจนิยามได้ว่าเป็นความดีหรือความชั่ว และภาพก็ได้ตัดมาที่โซลช้างสุนิชา เราจะได้เห็นว่ามิงบางตัวเช่นแครอทที่ได้สวมชุดใหม่ และวันด้าในชุดของ3ทหารเรือกำลังฟังข้อความของเวก้าพัง และช้างสุนิชาก็ได้ฟังอยู่เช่นเดียวกัน และเสียงของเวก้าพังก็ยังดำเนินต่อไป ว่าอย่างที่ฉันบอกไปก่อนหน้านี้อาณาจักรที่จอยบอยได้ถือกำเนิดนั้น เป็นสิ่งที่คุณไม่อยากจะเชื่อว่ามีอยู่จริงใน 900 ปีก่อน อาวุธที่มีอยู่ในสงครามในศตวรรษนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นงานฝีมือที่ไม่อาจจะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบัน แถมรวมถึงฉันด้วยที่ยังเป็นคนอัจฉริยะขนาดนี้ก็ยังไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ และภาพก็ได้ตัดมาที่กลุ่มโจรสลัดฟ็อกซี่แหมมีซีนกับเขาด้วยนะ กลุ่มฟ็อกซี่ก็ได้ฟังเรื่องราวของเวก้าพังเช่นเดียวกัน ในเรือลำเล็กๆโทรมๆและลูกเรือส่วนใหญ่ได้หายไปแล้วพอเราจะได้เห็นฟ็อกซี่ในรูปลักษณ์ใหม่ที่ไว้หนวดเขาแพะอันทรงเสน่ห์พร้อมกับพอชและฮัมบูร์กที่มีผ้าพันแผล ปะปายอยู่บ้าง แต่เอ๊ะทำไมไม่ใช้สัญลักษณ์โจรสลัดที่ลูฟี่ให้ไว้นะ และฟ็อกซี่ก็ได้พูดขึ้นมาว่าเขาพูดบ้าอะไรของเขาเนี่ยไอหัวโต พอชก็ได้พูดขึ้นว่าท่านอาจารย์ฉันหิวแล้ว ดูเหมือนว่ากลุ่มฟ็อกซี่นั้นจะขาดแคลนอาหารเป็นอย่างมาก และเวก้าพังก็ได้พูดขึ้นต่อว่า และนั่นคือที่มาของปัญหาของเรา และภาพก็พาเรากลับมาสู่เกาะเอกเฮดอีกครั้งหนึ่ง เอดิสันได้เล่าเรื่องราวของห้าผู้เฒ่าให้สตุตซี่ฟังและบอกให้เธอหนีไปซะ เพราะเธอไม่จำเป็นต้องสนใจแผงกั้นอีกแล้ว เพราะมันไร้ประโยชน์มากกับห้าผู้เฒ่า แต่สตุตซี่ยังคงยืนการที่จะยืนต่อไป และเราจะได้เห็นว่าแซทเทิลกำลังเดินไปที่สถานที่บางอย่าง และเรายังเห็นว่าโซโลและจินเบกำลังจะมาถึงแล้ว จินเบได้แบกโซโลไว้บนไหล่เพื่อให้โซโลได้ฟื้นพลังของเขา และนามิก็ได้สื่อสารกับจินเบผ่านทางหอยทาก และภาพก็ได้ตัดมาทางนามิ นามิได้บอกกับพวกจินเบว่า พวกเราต้องรีบ เพราะมีเรือของกองทัพเรือมารวมๆอยู่รอบเรือของคนยักษ์เผ่าเอลบัฟแล้ว กลับมาที่สตุตซี่และคาคุ เธอได้พูดคุยกับคาคุอย่างเศร้าใจมาก สตุตซี่ไม่รู้จะทำยังไง ตอนนี้สเตล่าก็ได้จากไปแล้ว จุดหมายในชีวิตของฉันได้จบลงไปแล้ว สตุตซี่ได้บ่นกับคาคุ และใบหน้าของคาคุก็ดูเหมือนจะเศร้าและเข้าใจสตุตซี่ ภาพก็ได้ตัดมาสู่การต่อสู้ระหว่างโนซาจูโร่และพวกซันจิ จะได้เห็นซันจิโดนโนซาจูโร่เหวี่ยงลงพื้นพร้อมกับโออีโมะ ในขณะที่ทุกคนกำลังรวมพลังโจมตีใส่โนซาจูโร่นั้น ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลอะไรเลย และโนซาจูโร่ก็ได้เริ่มโจมตีใส่บอนนี่ แต่ได้โชคดีมีแฟรงกี้เข้ามาช่วยได้ทัน จะได้เห็นว่าการโจมตีของวีโซซาจูโร่ในครั้งนั้น ได้ตัดหัวเรือของเอลบัฟได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว และเมื่อคำพูดของเวก้าพังยังดำเนินต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด โนซาจูโร่ก็เลยเริ่มพูดขึ้นว่า เวก้าพังนายพูดมากเกินไปแล้ว โอ้ยสัญญาณชีวิตพวกนี้มันน่ารำคาญชะมัดเลย พร้อมกับกระโดดขึ้นไปกลางอากาศ เขาได้ตัดเมฆทิ้งทั้งหมดภายใต้พังเรคคอร์ดออกครึ่งหนึ่ง เพื่อปลดปล่อยเซราฟินและเจ้าหน้าที่ไซเฟอร์โพทั้งหมด ก็ได้ตกลงไปยังส่วนล่างของเกาะ และข้อความของเวก้าพังยังมีข้อความต่อว่า100 ปีแห่งความว่างเปล่าได้จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของจอยบอย แต่อย่างไรก็ตามความหายนะของเขา การต่อสู้ครั้งนั้นได้สร้างหายนะอันยิ่งใหญ่ให้กับโลกของเรา ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ จากเกาะหนึ่งไปอีกเกาะหนึ่ง นั่นคือโลกของเราในทุกวันนี้ เนื่องจากการเดินเรือเป็นเรื่องยากจำนวนประชากรของเราสามารถเข้าถึงวัฒนธรรมของตนเองได้ และพึงพอใจกับวัฒนธรรมของตัวเองเท่านั้น นี่เป็นสามัญสำนึกของเรา แต่สิ่งนี้ใช้ไม่ได้กับโลกของเราเมื่อพันปีก่อน เราสามารถสันนิษฐานได้ว่าโลกของเราเคยมีทวีปหลายแห่งเมื่อนานมาแล้ว แต่การเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศอันเลวร้ายที่เกิดขึ้นในช่วง100 ปีแห่งความว่างเปล่า ก็ได้จมสู่ใต้น้ำและน้ำทะเลก็ได้สูงขึ้นถึง 200 เมตร และเกาะที่เราอาศัยอยู่เนี่ยมันเป็นเพียงเศษเสี้ยวของทวีปที่เคยมีเมื่อของโลกเมื่อ100 ปีก่อนที่จะจมสู่ห้วงน้ำลึกและไม่มีที่ไหนเลยที่จะพบ ในขณะที่เวก้าพังพูดเราจะได้เห็นความอลังการของ ซากปรักหักพังของเมืองที่อยู่ด้านใต้ของทะเล และเราจะได้เห็น reaction ของหมู่บ้านชิโมซึกิอาจารย์ของโซโลกำลังฟังเวก้าพังพูดอยู่ และกลุ่มคณะปฏิวัติเราจะได้เห็นถึงดากอน อีวานคอฟและซาโบรวมถึงพรรคพวกของเขา รวมถึงที่หมู่บ้านของนามิ โนจิโกะและคุณเกนโซ คุณเกนโซได้ถามว่าโนจิโกะจะไปไหนโนจิโกะจึงตอบว่าไว้จะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะฉันจะไปตรวจสอบที่ฟาร์มสวนส้มของฉัน และข้อความของเวก้าพังก็ยังดำเนินต่อไปเหตุใดที่ระดับน้ำทะเลจึงสูงขึ้นในช่วง100 ปีนั้นใครๆก็ต่างสันนิษฐานได้ว่าเป็นภัยที่มักเกิดจากธรรมชาติแต่หลังจากได้ค้นคว้าฉันสามารถพูดได้เลยว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่การเปลี่ยนแปลงมากมายขนาดนั้นจะเกิดขึ้นได้เพียงเวลาแค่100 ปีสรุปได้ว่าภัยพิบัติจริงๆแล้วเกิดจากฝีมือของมนุษย์โดยการจมทวีปและแยกพวกมันออกมาเป็นเกาะผู้คนเหล่านั้นได้ควบคุมการเล่าเรื่องและการเขียนของประวัติศาสตร์ใหม่ได้ และเราจะได้เห็น reaction ของเหล่ากองทหารเรือที่ได้ตกใจกับคำพูดของเวก้าพังว่า200 เมตรเลยอย่างนั้นเหรอพูดเป็นเล่นไปได้และยังดูเหมือนว่ายังมีอีกหลายคนที่ตลกกับคำพูดของเวก้าพังเพราะมันดูแล้วไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้กับโลกของเราและภาพก็ได้ตัดมาที่อาณาจักรซากุระดอตันและคูเรฮะก็ได้ฟังข้อความของเวก้าพังเช่นกันคูเรฮะพูดว่าดูเหมือนว่าโลกของเราเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างที่น่าสนใจเลยนะ และเราก็จะได้เห็นมิสโกลเด้นวีคและมิสเมอรี่คริสต์มาสรวมถึงมิสวาเลนไทน์ไปที่ New Spider Cafe ชาวเกาะนั้นได้มองภูเขาแล้วบอกว่าไม่น่าเชื่อเมื่อก่อนจะมีความสูงมากกว่า200 เมตรแต่พวกเขาก็คิดว่าดูเหมือนจะมีคนมากมายที่ตายเพราะ ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นขนาดนี้และภาพก็ได้ตัดมาที่สำนักงานใหญ่ของหนังสือพิมพ์ World Economy มอร์แกนแทบไม่เชื่อคำพูดของเวก้าพังจึงได้ตะโกนออกมาว่า เหลือเชื่อและวีวีก็ได้ปิดปากของมอร์แกนเพื่อที่จะได้ฟังคำพูดของเวก้าพังต่อไป เมื่อตอนที่ฉันตรวจสอบพบว่าระดับน้ำทะเลทั่วโลกปัจจุบันได้สูงขึ้นเมื่อวันก่อนฉันได้ข้อสรุปแล้วทั้งเหตุผลและตัวตนของมัน อาวุธโบราณที่จมโลกเมื่อ800 ปีที่แล้วยังมีอยู่จนถึงทุกวันนี้และพวกมันกำลังรอวันที่จะได้นำไปใช้อีกครั้งหรืออีกนัยหนึ่ง สงครามครั้งใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นในช่วง100 ปีแห่งความว่างเปล่านั้นมันยังไม่ได้สิ้นสุดลงไป และเราจะได้เห็นใบหน้าของเซนต์มาคัส แซตเทิลและวอลคิลี่ในขณะที่เวก้าพังนั้นพูดคำพูดสุดท้ายของเขา และภาพก็ได้ตัดไปที่เมลี่จัว เราก็ยังคงได้เห็นเงาของท่านอิมที่ออกมาเป็นเงาอยู่ ที่อยู่ในห้องดอกไม้และกำลังเล่นกับผีเสื้อ ดูจะชิลไปนะท่านอิม ท่านอิมชิลใช่ไหม และก็ได้จบตอน และมีข่าวดีว่าวันพีซอาทิตย์หน้าไม่งดนะครับ เอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับสปอยวันพีซในตอนที่ 1115 ยังไงก็ขอช่วยเพื่อนๆกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปใหม่ๆ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ